วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้นัดหมายกันนะปกติก็เป็นวัน นะเสาร์ต้นเดือนวันนี้ก็เร็วขึ้นมานะเป็นวัน สิ้นเดือนพอดี ก็เป็นวันที่เรานัดหมายกันว่าเราจะมา ประพฤติปฏิบัติธรรมะ นะ มาค้างที่วัดในวัน เสาร์ในวันอาทิตย์ นะ แล้วก็มาปฏิบัติฝึกจิตของเรา หรือมาพัฒนา จิตของเราให้ดีขึ้น ในเมื่อพวกเรานั้นน่ะการ ที่พวกเราได้เกิดมาแล้ว นะพบกับพุทธศาสนา ซึ่ง เป็นศาสนาที่คนส่วนใหญ่ในประเทศของเราก็นับถือกันมา หน้าที่สิ่งที่สำคัญน่ะพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองได้ก็อาศัยหลักการประพฤติปฏิบัติ นะของอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณี พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ฝากพุทธศาสนาไว้กับ ผู้หนึ่งผู้ใดหรือในรัฐบาลไหน แต่ฝากพุทธศาสนาเอาไว้กับพุทธบริษัทสี่ อันนี้เป็นหลักสำคัญ ถ้าพุทธบริษัทสี่นั้นมีศรัทธามีความลึกเชื่อ มีความเลื่อมใสแล้วนะพุทธศาสนานั้นก็ จะอยู่ได้นาน เมื่อพวกเราเนี่ยถึง ข่าวว่าชีวิตของเรา นะที่ยังเหลืออยู่นี้ เรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้า มีศรัทธาในพระธรรม มีศรัทธาในพระสงฆ์ เมื่อเรามีศรัทธาในพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า เมื่อพวกเราได้ทำนุบำรุงพุทธศาสนา ในการสร้างวัด สร้างถาวรวัตถุอันเป็นศาสนวัตถุ ศาสนวัตถุนี้เนี่ย นะในสมัยพุทธกาล นะก็สร้างกันมาก จำนวนวัดก็มากมาย การศึกษาการเล่าเรียนก็มาก แต่ว่าทำไมพุทธศาสนาจึงได้เสื่อมสิ้น มาจากประเทศอินเดียได้ การศึกษาเล่าเรียนอย่างเดียว การจดจำพุทธวจนะก็สำคัญ แต่การเผยแผ่ในคำสอนออกไป ในรอบๆข้างนั้น ก็เรียกว่า ยังมีน้อย เมื่อยังมีน้อยขึ้นมาพระภิกษุมัวแต่ศึกษาในปริยัติธรรม มากขึ้น ไม่ได้เผยแผ่ออกไปนั้น ประชาชนที่เคยเลื่อมใสอยู่ก็ ศรัทธา น้อยลงไป เมื่อศรัทธาน้อยลงไปแล้ว พระพุทธศาสนาก็จะตั้งมั่น อยู่ไม่ได้นาน เพราะฉะนั้นในการสร้างศาสนวัตถุแม้จะมากมาย แต่ก็อยู่ในกฎของไตรลักษณ์ดังเราไปประเทศอินเดีย เห็นได้ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนาลันทาก็ดี วัดพระเชตวันก็ดี นะ หรือว่า วัดเวฬุวันก็ดีต่างๆเนี่ย ระยะเวลาที่ล่วงมาถึง 2,500 กว่าปีนี้ วัตถุก่อสร้างทั้งหลายนั้นก็ให้เราเห็นเป็นเพียงโครงสร้าง เล็กน้อยเท่านั้นเอง ที่เคยสร้างกันไว้ใหญ่โตมโหฬารนั้น นะก็เปลี่ยนสภาพ ไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะอะไรเพราะเป็นสังขาร สังขารที่ไม่มีวิญญาณครองก็ดี มีวิญญาณครองก็ดีก็เป็นหลักของอนิจจัง ว่าสังขารทั้งหลายนั้นก็ต้องเสื่อมไป สิ้นไป แต่พุทธศาสนาที่มาเมืองไทยได้ก็อาศัยการเผยแผ่ ของพระเจ้าอโศกมหาราช นะซึ่งพวกเราก็คงจะลึกถึงบุญคุณของท่านก็ได้ ว่าท่านได้นำพระธรรมทูตถึง10สาย เผยแผ่พุทธศาสนาออกไป ยังประเทศต่างๆนะจากชมพูทวีป ทางนู้นก็ไปถึงประเทศจีนประเทศทิเบต นะขึ้นประเทศเนปาล มาเวียดนาม นะอีกสายหนึ่งก็มาทางสุวรรณภูมินี้ นะมาทางพม่ามาไทยมาลาวมาเขมร นะ จากนู้นก็ไปถึงญี่ปุ่น ถึงอินโดนีเซีย อีกสายหนึ่งก็ไปทางปากีสถาน อัฟกานิสถาน อีกสายหนึ่งก็ลงมาทางลังกา นั่นคือประเทศศรีลังกา แม้ว่าการเผยแผ่เนี่ย จึงสำคัญว่า เมื่อศาสนาพุทธหมดจากประเทศอินเดียแล้ว ก็ยังมาเจริญอยู่ ที่สุวรรณภูมิ นะเป็นส่วนใหญ่ นะที่มีประชาชนนับถือพุทธศาสนามาก ในการเผยแผ่ในพุทธศาสนานั้น จึงสำคัญ นะก็เรียกว่า ทำให้พระพุทธศาสนาคำสอนพระเจ้าคงอยู่ได้ เหมือนในปัจจุบันนี้แหละพระธรรมทูต ก็นำพระพุทธศาสนาไปยังประเทศต่างๆในโลก นั้นโดยเฉพาะปัจจุบันนี้นี่ ในประเทศออสเตรเลีย มีประชาชน ชาวเอเชียเนี่ยไปอยู่กันมาก นะจะเป็นชาวจีนมาจาก ฮ่องกงก็ดีแผ่นดินใหญ่ก็ดีจากมาเลเซีย นะอินโดนีเซีย หรือว่าชาวไทยชาวศรีลังกา ชาวเวียดนามต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่มาก ก็นำพุทธศาสนาไปด้วยพระท่านก็นำพุทธศาสนา ไปเผยแผ่ นะอย่างกว้างขวางในประเทศออสเตรเลีย นะทำให้พุทธศาสนาของเราขยายไป เพราะฉะนั้นพุทธศาสนานั้นจะเสื่อมหรือจะอยู่ได้ ก็อาศัยศรัทธา ของพุทธบริษัทสี่ อันนี้เป็นหลักที่สำคัญ นะถึงก็คือว่าเป็นแก่น นะเป็นแก่นเพราะฉะนั้นเมื่อถึง วันที่เราได้นัดหมายกัน ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาประพฤติปฏิบัติ ไม่มีใครมาใส่บาตรไม่มีใครมาฟังธรรมสมาทานศีล อย่างนี้ ก็แสดงว่า ประชาชนนั้น นับถือพุทธศาสนา อยู่ก็ตามแต่ว่านับถือในตามทะเบียนบ้าน ที่จะสนใจที่จะปฏิบัติ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันน้อย อันนี้ ก็น่าเป็นห่วงอยู่ นะแต่ว่าของเราก็ที่นัดกันไว้วันนี้ก็มารวมกันก็น่าจะถึงเป็น100 คน นะใน วันหยุด ในสิ้นเดือนแล้วก็มารวมกันที่ว่ามาภาวนามาพัฒนาใจของเราให้ดีขึ้น ศาสนวัตถุศาสนบุคคลเมื่อมีบุคคลเข้ามาบวช มาอุปสมบทก็จะมีความลึกซึ้งกับพระศาสนา เป็นญาติกับพระศาสนา นั่นก็มีพวกเรามาประพฤติปฏิบัติก็จะใกล้ชิด เรียกเป็นอุบาสก อุบาสิกาผู้เข้าใกล้ กับพระพุทธศาสนาอันนี้สำคัญนะผู้เข้าใกล้นี่ นะผู้เข้าใกล้นี่ก็จะรู้ จะเข้าใจถึงหลักถึงคำสอน แล้วเรายิ่งมาประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญภาวนาอีกยิ่งจะรู้เข้ามาในจิตใจของเราทีเดียว นะเราจะรู้จัก ในจิตใจของเรานั่นแหละ นะเมื่อเรามาปฏิบัติแล้วจิตสงบเป็นยังไง เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เลย จิตสงบเป็นยังไงไม่สนใจใน หลักคำสอนซะด้วยนับถืออยู่ ว่าพระพุทธเจ้านะพระองค์นะเป็นผู้บริสุทธิ์ นะศรัทธาเคารพกราบไหว้บูชาสูงสุด อยู่ในใจเนี่ยเรียกว่าเรามีความเป็นพุทธะ ความพุทธะของศรัทธาเนี่ยมีความแนบแน่นอยู่ในใจ ชาวพุทธเราจะเป็นอย่างนั้นบูชาสูงสุดว่าพระองค์เนี่ย เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว พระพุทธเจ้านี้เอาชนะกิเลสได้แล้ว มีปัญญามากเป็นศาสดาของเรา เรานับถือศาสนาพุทธนับถือพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา นับถือคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ว่าพ้นทุกข์ได้จริง นะ นับถือพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่ประพฤติปฏิบัติดีมีจริง หรือที่ท่านเข้ามาอุปสมบทมาบวช ถือศีล227เราก็เคารพกราบไหว้ ในฐานะที่ท่าน ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมวินัยของ องค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพวกเราอาจจะไม่มีโอกาส ได้มาปฏิบัติอย่างนั้นเราก็ส่งเสริมสนับสนุน ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการใน ปัจจัยสี่ เมื่อพวกเราเนี่ยมีความเลื่อมใสอย่างนี้แต่ว่า ชาวพุทธเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตาม พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าบูชาท่าน ด้วยดอกไม้ด้วยของหอมก็ตาม บูชาท่านอย่างมากมาย เมื่อกับวันที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน เทวดาบูชาด้วยดอกไม้จนถึงหัวเข่าของท่านนั่นแหละ นะพระพุทธเจ้าบอกพระองค์ไม่ดีใจเลย ถ้าพระองค์ไม่ดีใจจะดีใจก็ว่า พุทธบริษัทนั้นปฏิบัติบูชา เพราะบูชาแต่ว่าภายนอกนั้นน่ะ พระพุทธศาสนาจะตั้งอยู่ไม่ได้นาน นะจะต้องหมดไปด้วยความรวดเร็วแน่นอน แต่ถ้าบูชาด้วยการปฏิบัติบูชากันแล้ว นะ พระพุทธศาสนานั้นนะจะอยู่ได้นาน นะจะอยู่ได้นาน นะพระพุทธศาสนานั้นจะมั่นคงได้นานก็อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ ของพวกเรานี้เป็นหลัก เมื่อเรามาศึกษามาปฏิบัติหลักของพุทธศาสนาท่านสอนว่าอย่างไร นะ พระพุทธเจ้าก็เทศสอนเอาเป็นหัวใจของพุทธศาสนาว่า สัพพปาปัสสะกรณังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานัสสาสนัง นะรวมก็มาว่าการละบาปหนึ่งการบำเพ็ญบุญหนึ่งการทำจิตใจให้บริสุทธิ์หนึ่ง นับเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเนี่ย นะตรัสรู้ล่วงไปแล้วก็มาก ที่ยังจะมาตรัสรู้ข้างหน้าก็มาก พระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้ในกาลสมัยนี้ ก็สอนหลักนี่ หนึ่งว่าละชั่ว ทำดี ทำจิตใจของเรานั้น ให้มีความผ่องใส นะหนึ่งว่าละชั่วทำดี ทำจิตใจของเรานั้นให้มีความผ่องใสบริสุทธิ์ขึ้นมา เรามาถือศีล ก็คือเราจะละบาปทางกายละ ทางวาจา นะตั้งใจละบาปทางกายวาจา นะเมื่อเรามาเจริญสมาธิก็จะละบาป นะทางด้านจิตใจโดยการทำกุศลให้ถึงพร้อม มีการให้ทานสมาทานศีลเป็นกุศลการฟังธรรมการเคารพ กราบไหว้ทั้งหลายนี้ก็เป็นกุศลทั้งหลาย การให้อภัยทานซึ่งกันและกันก็เป็นกุศลการมีเมตตา ซึ่งกันและกันก็เป็นกุศล นะต่อมนุษย์ร่วมโลกกันร่วมประเทศเดียวกันนี่แหละ นะ ทุกคนทุกชีวิต ต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์ทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นศีลห้าประการนี้ยังเป็นหลักประกัน ของชีวิตของคนเราที่จะอยู่ด้วยกันด้วยความสงบหรือว่าสันติ เมื่อเราถึงพร้อมแล้วคราวนี้เราก็มาปฏิบัติ นะภาวนา ทำจิตของเราให้สงบนิ่ง โดยการจะภาวนาดูลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะเรานั่งสมาธิเนี่ย เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงดำรงสติอยู่ นะอยู่ในปัจจุบัน อยู่ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะนั่งไม่เอ็นเอียง ไปทางซ้ายไปทางขวา นะหลับตาพอดี เราไม่เงยนักไม่ก้มนักนะเมื่อเรา สำรวมจิตของเราก็มีสติ รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะ จะกำหนดไป3ฐานก็ได้ หรือเฉพาะว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็มีสติรู้ ลมหายใจเข้าพุท ลมหายใจออกโธ นะ ลมหายใจเข้าธรรมหายใจออกโมธัมโม อย่างนี้ก็ได้หายใจเข้าธัมโมออกธัมโม เข้าพุทโธออกพุทโธก็ได้ตามถนัด นะหายใจเข้าสังโฆออกสังโฆก็ได้ ตามถนัดที่ว่าให้พอดีพอดีกับเราอย่าไปบังคับลม ให้สั้นให้ยาว นะ ลมหายใจเป็นยังไงก็ให้รู้อย่างนั้น นะ กำหนดอย่างนั้นกำหนดสติของเราเอาไว้ เมื่อเรากำหนดสติ ของเราได้อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าวิตกวิจาร อยู่กับลมหายใจเมื่อเราวิตกวิจารอยู่กับลมหายใจ รู้หายใจเข้าหายใจออกเป็นยังไง คำว่าวิตกกับวิจารไม่ใช่ความคิด นะเรายกลมหายใจขึ้นมาเป็นอารมณ์ ไม่ได้มีความคิดว่าลมหายใจเป็นยังไงสั้นหรือยาวไม่ได้คิดนะแต่เป็นความรู้ นะเป็นความรู้อยู่เป็นลมหายใจเป็นอย่างไรก็รู้ เมื่อเรารู้แล้วทีนี้ สติของเราต่อเนื่อง อยู่ในลมหายใจอย่างเดียวนี้ นะจิตจะสงบ นะเป็นสมาธิจะมีความอิ่มใจมีปิติ ปิติทั้งห้า วิปัสสนาญาณทั้ง9จะเกิดขึ้นได้นะปิติห้า นะก็เรียกว่าขนลุกขนชัน น้ำตาไหลกายขยายใหญ่กายสูงกายเบามีความเย็น นะกายลอยอยู่ในอากาศเบาสบาย กายมีความแน่นขึ้นมามีความสุขขึ้นมา นี่ผลในการปฏิบัติจิตสงบ เป็นอย่างนั้นเป็นนิรามิตสุข สุขอันไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก เกิดจากสิ่งภายใน ที่ใจของเรา มีความสงบ จนว่าจิตของเรามีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาสงบนิ่งขึ้นมาได้ นะเหมือนนาฬิกาลูกตุ้มที่มันแกว่งไปซ้ายแกว่งไปขวานั่นแหละ ต่อมามันหยุดแล้วนิ่ง อยู่ที่เดียวนี่ จิตสงบไม่มีความคิดนึกปรุงแต่งอะไร เราจะพบว่าโอ้จิตที่สงบเป็นอย่างนี้ คำบริกรรมภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ โดยกำหนดรู้ลมหายใจก็ตาม หรือว่า บริกรรมเฉพาะอยู่ในใจว่าพุทโธพุทโธพุทโธ ธัมโมธัมโมธัมโมสังโฆสังโฆสังโฆก็ตาม นะหรือบริกรรมกรรมฐานบทอื่นก็ตาม เมื่อจิตของเรามีความสงบเข้ามา เมื่อจิตของเรามีความ นิ่งเข้ามาแล้วนี่คำบริกรรมก็จะไม่มีนะ คำบริกรรมก็จะหมดไป เมื่อคำบริกรรมนี้ นะ หยุดไปหมดไปแล้วความสงบแนบแน่นเกิดขึ้นมานี่เรียกว่าสมาธิ คือความตั้งใจมั่น นะสมาธิคือแปลว่าความตั้งใจมั่น เมื่อจิตของเรามีความตั้งใจมั่น นะสงบนิ่ง นะไม่เอ็นเอียงไปไหนเนี่ยนะจะมีกำลังจะมีพละพลัง นะจะมีพลังละ นะปกติจิตของเรามันอ่อนไหวจิตของเรามันไม่มั่นคงนี่มันวิ่งไปกับอารมณ์ได้ แต่เมื่อจิตของเรามันตั้งมั่นได้ดีเนี่ยนะมีกำลัง เมื่อรับรู้อารมณ์ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจขึ้นมาเนี่ยเราก็ นะ จะมีกำลังพิจารณา นะพิจารณา เห็นว่า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์นั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะ ขึ้นมาได้นี่สมาธิความตั้งใจมั่น ก็เกิดขึ้นปัญญาก็จะรับรู้ขึ้นมา อันนี้ก็ว่าทำกุศลให้ถึงพร้อมเมื่อกุศลถึงพร้อมแล้ว นะปัญญาเราก็เกิดขึ้นมา ชำระจิตของตนให้ขาวรอบขึ้นมา นี่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าเทศอยู่ในวันมาฆบูชา แล้ววันอาสาฬหบูชาที่จะเข้ามาถึงนี่ล่ะ เหลือระยะเวลาอีกประมาณ1 เดือนเนี่ย เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วในวันขึ้น15 ค่ำ นะเดือน 6พระองค์ตรัสรู้อะไร พระองค์บรรลุอะไรมีปัญญาอะไรก็รู้แจ้ง นะรู้แจ้งว่า อวิชชาตนาวทานนั้นเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา พระองค์รู้แล้วว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นมรรคทำลายกิเลสลงไปได้ เป็นสมุจเฉทประหาร นะเสวยวิมุตติสุขอยู่ถึง49 วัน เดินทางไป โปรดพระปัญญวคีนะป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นะตรงนี้สำคัญเลย เทศนากันนี้เป็นกันแรก นะเป็นกันแรกทีเดียวสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งมวลนั้นย่อมมีความดับไป เป็นธรรมดา นะ ยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธะ ธัมมันติ นะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดานั้นน่ะ สิ่งทั้งมวล ก็ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยเทศในการแรกอะเทศแก่พระปัญจวัคคีย์ นะพระปัญจวัคคีย์ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะเกิดขึ้นมาแล้วไม่ว่ารูปก็ดีนามก็ดี ก็มีความดับไปเป็นธรรมดานั่นเอง ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะพิจารณาแล้ว ได้ดวงตาเห็นธรรม ก็คือเห็นรูปนามนี้ ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเรา เนี่ย จิตสงบขึ้นมาจะมองเห็นชัด นะจิตไม่ใช่ขันธ์ห้านะขันธ์ห้าไม่ได้จิตนะ ขันธ์ห้าไม่มีในจิตจิตก็ไม่มีในขันธ์ห้า นะพระพุทธเจ้าก็เทศสอนกันแรกก็เห็นชัดขึ้นมาเลยพระปัญจวัคคีย์นี่พระเจ้าเรียกว่าอัญญาสีวัตโพโกธัญโย พระอัญญาโกธัญญะรู้แล้วหนอนะรู้แล้วหนอนี่ สำคัญพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเทศในกันแรกนี้ ยังกินจิสมุทัยธรรมังเนี่ยสัพพันตังนิโรธธรรมันติเนี่ย นะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งมวลนั้นก็ย่อมมีความดับ ไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ให้พวกเราพิจารณาได้ว่าความสุขความทุกข์ เกิดขึ้นกับเราแล้ว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นธรรมดาอย่างนี้ เราเกิดขึ้นมาแล้วเป็นเด็กเป็นเล็กโตขึ้นเจริญเติบโตเป็นวัยหนุ่มวัยสาว ก็เข้าสู่วัยกลางวัยชราไปอย่างนี้ นะไม่คงอยู่ เราไม่ต้องการความแก่ความเจ็บตายก็ได้รับ เป็นอย่างนี้เสมอเราพิจารณาถ้าเรามีสมาธิก็จะมีปัญญาเพราะฉะนั้นสมาธิความตั้งใจมั่นนี้ จึงสำคัญเรามาฝึกกัน ในระยะที่เรามาปฏิบัติธรรมในการต้นเดือนนี่แหละ นะพยายามว่าพูดน้อย นะเดินจงกรมภาวนาให้มาก อย่าจับกลุ่มที่ว่าสนทนากันนอกเรื่องเอาละว่า พระพุทธศาสนาจะบัญญัติไม่บัญญัติก็ตามไม่เป็นไรละ เราจะบัญญัติในใจของพวกเราซะก่อน จำนวนถึง60ล้านคนเนี่ยให้มีพุทธศาสนาจริงๆถ้ามีจริงๆแล้วพุทธศาสนาก็อยู่ได้ นะถ้าคนใน ประเทศเรานั้นนะที่เป็นชาวพุทธหมดความเลื่อมใสก็อยู่ไม่ได้อยู่ที่ความศรัทธา นะนี่สำคัญ ศรัทธาคือความเชื่อ นะความเลื่อมใส อันนี้สำคัญทีเดียวเราต้องพยายามสร้างศรัทธา โดยการปฏิบัติเข้ามาสู่ นะเปลือกของพุทธศาสนาให้ได้ก็คือศีล นะเราต้องสร้างศรัทธาของเราให้มากขึ้นในการสวดมนต์ธรรมภาวนาเข้ามาสู่กระพี้ของพุทธศาสนาให้ได้ก็คือสมาธิ เมื่อเรามีปัญญารู้เห็นอริยสัจสี่ก็ถึงแก่น ถ้าเรายังไม่ถึงแก่นก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยมีเปลือกก็คือมีศีลก่อน นะเหมือนเปลือกของต้นไม้กระพี้ต้นไม้แก่นของต้นไม้ ถ้าเป็นทานก็เหมือนกับว่าเป็นดอกเป็นใบเป็นสะเก็ดของพุทธศาสนา นะยังไม่เข้าไปถึงแก่น พวกเราจะต้องมาสร้าง นะสร้างเปลือก ในใจของเราให้ดีมีอะไรห่อหุ้มไว้ก็คือศีล นะแล้วก็พยายามเจริญสมาธิ ให้ตั้งมั่น ให้เกิดให้มีในจิตใจของเราให้ได้จะได้มีปัญญานั่นก็ขอให้ตั้งใจวันนี้ก็เป็นวันพระ วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้มาสมาทาน ในศีลแปดและก็ปฏิบัติธรรมก็ขอให้ตั้งใจและให้มีสมาธิ มีปัญญาจิตใจเกิดความว่าง นะภายในใจทุกท่านทุกท่านเทอญ